สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการเขียนหนังสือราชการมาพูดคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำมาแชร์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นเรื่องของการลงชื่อในหนังสือราชการนะครับ การลงชื่อในหนังสือราชการเนี่ยคุณผู้ชมลองดูในวงสีแดงทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับการลงชื่อเนี่ยก็จะมีการ ใช้คำนำนาม ต่างๆหลายรูปแบบนะครับ เช่นการใช้คำว่านาย นาง หรือนางสาวเนี่ย เราจะใส่ไว้ในวงเล็บเลยนะครับ เช่นคำว่านางสาว แล้วตามด้วยชื่อนามสกุลจะอยู่ในวงเล็บนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นลายมือชื่อเป็นลายเซ็นนะครับ ตรงนี้เป็นการใช้คำว่านาย นาง หรือนางสาวเป็นต้นนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าคุณผู้ชม มีการลงชื่อของผู้ที่มีบรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์ เราก็จะใส่ฐานันดรศักดิ์หรือบรรดาศักดิ์นั้น นำหน้าชื่อในวงเล็บเช่นเดียวกันนะครับ เช่น หม่อมเจ้าและตามด้วยชื่อนะครับ ต่อมาถ้ามียศจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ เราจะใส่ ยศ เช่นพลเอกไว้ตรงก่อนลายมือชื่อ แต่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บก็จะเป็นชื่อนามสกุลอย่างเดียว แต่ว่ายศเนี่ยจะอยู่ ด้านหน้าลายมือชื่อนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยถ้ากรณีมีตำแหน่งทางวิชาการ ใช้ตำแหน่งทางวิชาการเป็น คำนำหน้านาม เราก็จะใส่ ตำแหน่งทางวิชาการ ลงไปในวงเล็บนะครับ เช่นศาสตราจารย์ แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลนะครับ ทีนี้อาจมีหลายท่านสงสัยแล้วคำว่าด็อกเตอร์ดรจุดเนี่ย จะใส่อย่างไรคำว่าด็อกเตอร์หรือดรจุดที่เป็นตัวย่อเนี่ยไม่ใช่คำนำหน้านามนะครับ แต่ว่าเป็นคำแสดงคุณวุฒิก็จะไม่นำมาใช้ในหนังสือราชการ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับการลงชื่อในหนังสือราชการนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ